ด้านล่าง ด้านล่างตีฝ้าอยู่ <coughs> ก่อหินอยู่ข้างล่าง คิดว่าจะเสร็จวันนี้แหละ วันนี้พรุ่งนี้น่าจะเสร็จ <coughs> ลำโพงมันดังทุกตัวไหมล่ะ ดังไหมล่ะ อืมอืม อันนี้มากันหลายคน ลูกศิษย์ลูกหามากัน วันนี้จะโอนปัจจัยไปถวายหลวงปู่จืองาน ฝังลูกนิมิตของท่านที่ เราไปเป็นเจ้าภาพละวันนี้จะโอนไปถวายท่าน หนึ่งล้านบาทสาธุดังๆ อืม วันที่สี่ถ้าใครว่างก็ไป ช่วงนั้นเป็นช่วงปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว ช่วงปฏิบัติธรรมอยู่แล้วล่ะ <coughs> เขามีแต่เหรียญบูชาเราเอาเหรียญไปแจก ทำเหรียญไปแจก คิดว่าน่าจะทันนะ <coughs> คิดว่าน่าจะทัน เพราะเวลากระชั้นชิดนะพวกนี้ก็ต้องใช้เวลาทำนานนะ ใช้เวลาทำนาน เราทำไปสักหมื่นเหรียญนะไปแจกในงานท่านวันที่สี่ ตอนนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ร่วมกัน บริจาค เพื่อทำเป็นบุญเป็นทาน <coughs> ไปแจกทานกัน มีโรงทานกับข้าวเขาก็มีโรงทานเหรียญ แจกเหรียญหลวงปู่เจอ ใช้รุ่นว่าจือไว้จือไว้จำไว้ <coughs> มึงอย่าจือมึงอย่าจือมึงอย่าจำแนวใดบ่เป็นแต่จือแต่จำ แนวใดเป็นแต่จือแต่จำก็ จือต้องจำละ อันนี้ก็ เป็นธรรมะ เป็นเหรียญธรรมะ ก็เหรียญธรรมะนะจือไว้นะคำสอนที่ดี อย่างครูน้ำค้างนี่มีรูปพ่อรูปแม่ติดหน้าอกมานะเรียกว่าจื้อไว้จำไว้นะ ผู้มีบุญมีคุณ จำไว้จื้อไว้นะ นี่เป็นของดีนะ คำสอนของที่ควรจื่อควรจำ ก็ควรจะได้จื่อจำเอาไว้ อันนี้เหมือนกันทางวัดเรา แม้นจะมีทำ ต่อเติมกุฏิทำโรงปานะ <coughs> วัดเราก็ไม่ใครจะมีทรัพย์อะไรหรอกแต่ก็ยังแผ่ออกไป ถวายครูถวายอาจารย์ร่วมบุญร่วมทานไปกับท่าน อันนี้หมายความว่า สอนคนให้ทาน ตัวพระเองก็ต้องทำทานเหมือนกัน แจกทานออกไปกว้างขวางออกไป <coughs> เป็นความดีแผ่ออกไปให้ กว้างขวางออกไปอีก จะได้เป็นบุญบารมีเพิ่มเติมขึ้นไปอีก บุญบารมีเพิ่มเติมขึ้นไปก็เป็นของสำคัญ ที่เราจะได้ สร้างกันกับครูกับอาจารย์ อันนี้เราก็ ไปกราบท่านนะสนทนากับท่านก็เลย ได้บุญอันนี้มาได้บุญมาแล้วก็มาบอกลูกศิษย์ลูกหาทุกผู้ทุกคน ไปร่วมบุญกันกับท่านนะ วันที่สี่มกราคมปีใหม่พอดี ว่าเราปฏิบัติธรรมตั้งแต่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกธันวา สามสิบเอ็ดธันวาห่มผ้าพระธาตุจอมผาลูกศิษย์ก็มาเตรียม ห่มผ้ากัน ส่งท้ายปีเก่า วันที่หนึ่งมกราก็ติดตั้งรูปเหมือนหลวงตาหลวงปู่ลี แล้วก็ปัจฉาสมณะ อันนี้ทำจากบรอนซ์ราคาสูงมากนะ สามองค์นี้ก็โอ้โหเฉียดเฉียดสิบล้านแล้ว แค่สามองค์นี้นะ <laughs> ไม่ใช่เล่นๆ เป็นบรอนซ์เราคิดดู รัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่เก้าองค์ละล้านแล้ว นั่นนั่นขนาด ขนาดเอาของที่เขามีแบบอยู่แล้วนะ แต่นี่ทั้งปั้น ทั้งขึ้นรูปโอ้ยกว่าจะเสร็จ อันนี้ก็จะบริหารในวันที่หนึ่งมกราคมหกแปด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราทำสะพานบุญมา เรามีที่บริฐาน <coughs> พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทำก็ตั้งใจทำกันจริงๆ พวกเราก็ตั้งใจทำแหละ แต่คนที่เข้ามากราบมาไหว้เขาก็คงไม่รู้ว่าเราทำมายาก ถ่ายรูปบ้างไม่สำรวมบ้าง อะไรอย่างนี้เราก็ มันเหนือการควบคุมที่เราจะไปควบคุมคนในวันที่เข้ามา เจ็ดแปดพัน คนหรือว่า วันอื่นๆวันไหนก็ตามแต่แม่ชีก็อยู่ตามจุด ก็เอาเป็นอันว่าเราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วนะส่วนคนมา บางคนบางพวกอาจไม่สำรวม อาจไม่ระมัดระวัง มันก็ เหนือการควบคุมของเราไปแล้วแต่เราก็สอนหมดละใครจะเข้าใครจะกราบใครจะไหว้ อันนี้รูปเหมือนสร้างรูปเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์ จะตั้งใจทำอย่างดี ตั้งใจทำอย่างมากที่จะประดิษฐานที่ แท่นฐานบริเวณสะพานบุญ วันที่หนึ่งมกราประดิษฐานวันที่ยี่สิบห้า ธันวา ทางเอเชียไฟอาร์ตก็น่าจะอัญเชิญมา นำเข้ามา แล้วก็วันที่เก้ามกรา ก็ประดิษฐานวันท้ายสุดประดิษฐานพระพุทธมหามุนีที่หน้าผาสูง ที่พวกเราไปตักบาตรอยู่ตรงนั้น ก็ไม่มีพระพุทธรูป เราเอาอัญเชิญมาที่หอกราบเพราะเป็นองค์ต้นแบบของศิลปินแห่งชาติ นี่ก็สร้างจำลองขึ้นมาอีกสร้างจำลองขึ้นมาหนึ่งองค์สององค์ องค์ที่เท่ากันเลยก็คือองค์ที่ประดิษฐานที่หน้า หน้าผาสูงองค์ที่เป็นองค์เท่าครึ่ง องค์นั้นก็เป็นล้านๆเหมือนกันประดิษฐานที่บริเวณ หอสวดมนต์ที่กรุงเทพเวลาเราไปพักนะเรามีที่สวดมนต์มีที่ภาวนา ก็นี่แหละบอกให้ท่านทั้งหลายได้ทราบกัน <coughs> ถึงวาระแห่งบุญ แล้วก็ปีต่อปี ที่มันผ่านไปอย่างนี้ ทีนี้ผ่านไปอย่างนี้ คนเรามันก็ไม่ได้อยู่คนเดียว นี่เราก็ไปศรีลังกา ไปเห็นโน่นเห็นนี่มาเวลาไปพักวัดไหนเขาก็มีห้องหับให้พักอย่างดีต้อนรับอย่างดี เราก็เลยมาคิดว่าเออถ้าหมู่ศรีลังกามาหาเราบ้างนี่เขาจะพักตรงไหนกันบ้าง อะไรอย่างนี้เป็นต้น <coughs> หรือครูบาอาจารย์ ที่แก่เฒ่าชรามา <coughs> จะพักตรงไหนได้บ้าง เราก็เลยว่าเอ๊ะที่อื่นเราก็ดูไม่ชัด ถ้าพระผู้เฒ่ามาต้องกุฏิเราต่อเติมลงไป ยังเกิดหลวงปู่สนหลวงปู่ประสาน หรือว่าหมู่คณะมา ก็ได้ที่พักสะดวกก็เลยต่อกุฏิออกไป สาเหตุก็มาจากที่เราไปศรีลังกานั่นแหละ พอไปเขาก็หาที่พักมีที่พักเป็นความสะดวก ก็เลยมาได้คิดว่าเออ มันสำคัญนะสำหรับ พระสำหรับอะไร ที่ท่านจรมาหรืออคันตุกะหรือว่าหมู่คณะ หรือว่าครูบาอาจารย์ นั่นก็เลยต่อกุฏิเราของเราออกไป ควบปะกลมปานะที่ต้นไม้ล้มทับ อันนี้ก็จะได้ทำให้สำเร็จช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร ค่อยๆทำไป อันนี้แหละพูดถึงความดีที่วัดเราก็ทำกัน และสิ่งที่เราทำกันคนก็มากราบกันเยอะ คนก็มาสักการะบูชา ส่วนบางคนเขาก็ไม่ค่อยรู้จักบาปบุญคุณโทษ อะไรเขาก็มาเขา แต่บางคนก็รู้ความ รู้ธรรมะมันก็มีสองแบบ แต่ก็ไม่เป็นไรวัดสร้างให้ทุกผู้ทุกคนเราก็แนะนำตักเตือนสั่งสอนกันทุกท่านทุกคน อันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่เป็นภายในวัดที่ทำทีนี้นอกวัด ก็มีอย่างเช่นว่าเออนานแล้วล่ะ ที่เราไม่ได้ไป หาหลวงปู่จือก็ไปหาท่าน ส่วนมากเราก็ไปหลวงปู่สนอนาลโย วัดพุทธบูชาท่านก็เมตตาเราเหลือเกิน หลวงปู่สนนะ พระพรหมวชิราภรณ์ แล้วก็หลวงปู่ประสานสุมโนเนี่ยไป หลวงปู่ ไปทำศาลาสุมนานุสรณ์นี่ก็ วันที่สิบหกมกรานี่ก็ ยกฉัตรบนหลังคาที่อ่านมานั้นจะยกวันที่สิบหกมกรา ส่วนหลังคาก็วางแบบวางแปลนมุงกันสั่งกระเบื้องสั่งอะไรมาแล้ว อันนี้คือไปทำในสิ่งที่ไม่ใช่ในวัดนี้ แต่ก็ไปทำ <coughs> แล้วก็ไปทำให้สำเร็จ ถ้าได้ตั้งใจเอาไว้แล้ว ก็คงต้องไปทำให้สำเร็จจะช้าจะเร็ว ก็ต้องทำให้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ แล้วก็บุญอื่นๆที่พาลูกศิษย์ลูกหาไปทำก็อย่างเช่นนี่แหละ ไปหลวงปู่เจออย่างนี้ก็เออเห็นท่านสร้างโบสถ์ โบสถ์เจดีย์อุโบสถอยู่ด้วยกัน เห็นท่านจะวาง วางฝังลูกนิมิต ก็ได้โอกาสไปร่วมบุญกับท่านและอื่นๆอันนี้หมายความว่า ชีวิตเราที่มันหมุนวนไปอย่างนี้ ก็เป็นความดีไปอย่างนี้ เราก็หมุนไป ถ้าเราไม่หมุนไปกับความดีอย่างนี้ เราก็ไม่รู้จักบุญจักคุณอะไรหรอก ลูกก็ไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่ล่ะ ถ้าจิตไม่ได้หมุนไปกับความดี ไม่ได้หมุนไปกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มันก็จะลืมเนื้อลืมตัวลืม อะไรต่อมีอะไรไป ทีนี้พาไปทำอย่างนี้ก็ได้ระลึกกัน ได้นึกถึงกัน ได้ปฏิบัติกัน ในการปฏิบัติธรรม ก็ต้องทำอย่างนี้ ไม่ได้ทำแต่เดินจงกรมนั่งสมาธิ ยังเป็นบุญเป็นทาน เป็นประโยชน์เกื้อกูล กูลแก่ชน เป็นความสุขแก่ผู้อื่น และตัวเราเองอีกด้วย ก็ต้องแผ่ออกไปอย่างนี้ เหมือนพระพุทธเจ้าท่านแผ่จนมาถึงพวกเราอยู่ไกลข้ามน้ำข้ามทะเล ศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ก็ข้ามมาถึงพวกเรา ถ้าท่านไม่คิดจะแผ่เผื่อแผ่ออกมา พวกเราก็ไม่ได้รับ เป็นเพราะท่านคิดจะเผื่อแผ่ขวัญขวาย จึงนำเอาคัมภีร์ใบลานข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงพวกเรา และพวกเราก็ได้ของดีได้ประพฤติปฏิบัติ น้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติ เหมือนพาปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ ตื่นแต่เช้าตีสามตื่นกันละ สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิกันก่อน อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าตอนเย็นก็ นั่งสมาธิภาวนา ช่วงกลางวันก็มีจิตอะไรทำก็พึงทำ ไม่ได้ปล่อยให้เป็นคนขี้เกียจนอนใจนอนจม อยู่อย่างนั้น พยายามขวนขวายอยู่เสมอกับชีวิตน้อยๆ ปริปโกวโยไมหังปริตังมะมะชีวิตัง น้อยนักสั้นนัก เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวไข้เดี๋ยวแก่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวตาย เดี๋ยวเป็นโน่นเป็นนี่ เดี๋ยวก็หายไปทีละคนสองคนแม้ผู้พูดเองก็จะหายไปจากพวกท่านเหมือนกัน คนนั้นหายไปคนนั้นเผาไปตายไป นั่งอยู่ในศาลานี้ มันก็จะหายไปทีละคนหายไปทีละคนจนหมดศาลาหลังนี้นั่นแหละ แล้วก็มีผู้ใหม่เกิดใหม่มาอยู่ต่อมาสืบต่อไปอาจจะดีหรือไม่ดีไม่รู้ แต่สำหรับพวกเราผู้อยู่นี่ก็สรรสร้างคุณงามความดี ก่อนที่ที่นั่งตรงนี้มันจะหายไป ก่อนที่ สังขาร พวกนี้จะถูกเผาไฟไป ทีนี้เราก็ต้องเร่ง มนุษย์นี้จิตที่ควรรีบเร่งที่สุด ก็คือความดี นี่แหละ ก็คือทานามัยศีลมัยภาวนามัยนี่แหละ เป็นจิตที่เราควรรีบเร่งที่สุด ยิ่งป่วยยิ่งต้องเร่งยิ่งไม่ป่วยก็ยิ่งก็ต้องเร่ง และของพวกนี้เร่งได้ในเวลาที่เรี่ยวแรงกำลังเรายังมี เราถึงได้โอกาสสรรสร้างคุณงามความดีแบบนี้ ถ้าเราป่วยไข้ไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อก็ต้องรักษาแต่จิตใจอย่างเดียว ส่วนทางร่างกายนี้ก็จะยากแล้วล่ะ เพราะว่าอริยสัจปรากฏชัดขึ้นทุกวี่ทุกวัน เมื่อเราน้อมมาพินิจพิจารณาอย่างนี้ เราก็จึงเร่งเร่งทางด้านจิตใจของเรา จิตใจของเราก็เร่งภาวนาบริกรรม ภาวนา ให้จิตใจของเรานี้อยู่กับพุทโธพุทโธ จะเรียกว่าบริกรรมภาวนาหรือบริกรรมนิมิต อุคหานิมิตหรืออุคหาภาวนาก็อบรมจิตของเรา ให้มันมั่นคง อยู่ในสิ่งที่เราภาวนานั้นไม่เปลี่ยนใจของเราไปเป็นอื่น ใจเราปักมั่น เป็นเสาเขื่อนไม่ใช่หลักปักขี้เลนทำอะไรทำจริงจัง ไม่เหลาะแหละเหลวไหลตั้งมั่นอยู่ เหมือนว่าได้กล่าวอะไรแล้วก็ทำได้ประพฤติปฏิบัติ จากนั้น เรียกว่าปฏิภาคนิมิตหรือปฏิภาคภาวนา นำสิ่งเหล่านั้นมาพินิจพิจารณา นำสิ่งเหล่านั้นมาใคร่ครวญ ตั้งจิตตั้งสติของเรา ขยายหรือย่อในสิ่งเหล่านั้น ให้เห็นอรรถเห็นธรรมขึ้นมา เพื่อจะได้ปรงธรรมสังเวช ปรงจิตปรงใจของเรา นี่คือสามธรรมนี่คือศาสนธรรม ที่เราจะได้ประพฤติปฏิบัติ ทุกวี่ทุกวันน้อมเข้ามาทุกวี่ทุกวันก็ขอทุกท่าน อย่าขี้เกียจ สร้างคุณงามความดีให้มีศรัทธาให้มีความขยันหมั่นเพียร คนเรานี้นะ ถ้าขี้เกียจสร้างความดี มันก็จะกลับไปขยันทำสิ่งที่เลว นี่ให้จับไว้ มันไม่ใช่ว่ามันขี้เกียจความดีแล้วมันจะไปขยัน มันจะไปขยันทำอย่างอื่นไม่ใช่ มันขี้เกียจทำดีแต่มันจะไปขยันทำเลว เพราะตัวขี้เกียจนั่นแหละคือความเลว ตัวขี้เกียจนั่นแหละคือสิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นถ้าเราขยันทำความดีมีศรัทธา มีความภาคความเพียร นั่นแหละเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าขี้เกียจทำชั่วก็คือขยันทำดี ถ้าขี้เกียจทำดีก็คือขยันทำชั่ว มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ อันมนุษย์จิตมนุษย์นี้มันจะอยู่เป็นกลางกลางเป็นมัชฌิมานี่ยากที่สุด มันก็จะเป๋ไปเป๋มา มันก็จะโลเลโลกเลขคิดฟุ้งคิดปรุงไปเรื่อยของมัน นี่เราต้องเอาธรรมะมาจับในจุดนี้ให้ดี ฉะนั้นถ้าเราขยันทำความดี ความชั่วมันก็จะห่างไป เราก็อยู่ใกล้มรรคผลพระนิพพาน ถ้าเราขยันทำความชั่ว ความดีก็จะห่างไกลและเราก็จะไกลไปเรื่อยๆไกลจากมรรคผลนิพพานไกลจากนักปราชญ์ราชบัณฑิตไกลจากพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ห่างไกลไปเรื่อยๆห่างไปจนลิบลับจนไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ เผลอไม่ได้นะเรื่องจิตเรื่องใจนี่ ให้เราน้อมเข้ามาให้ถูกเหตุถูกผลถูกอรรถถูกธรรม จะดีงาม ในจิตใจของเรา นี่พูดให้บรรดาศิษย์ทั้งหลายได้ยินได้ฟัง ให้ได้น้อม เป็นนุสติรำลึกนึกถึงคุณงามความดี ในจิตในใจของเราตลอดเวลาและเป็นจิตรีบด่วน ที่เราพึงได้ทำได้ปฏิบัตินิพพานธรรมมาโดยตลอดสอนมาโดยตลอด ไม่ให้เผลอไม่ให้พลั้งไม่ให้พลาด ไม่ให้ขาดไปจากคุณงามความดีตัวกิเลสนั่นแหละมันอันตรายที่สุด พอจะไปทำคุณงามความดีเพิ่มขึ้นมันบอกว่าพอแล้ว ไม่ต้องแล้ว ทำมามากแล้ว มากตรงไหนมีแต่มากไปด้วยกิเลส ความโลภความโกรธความหลง กิเลสไม่ได้หลุดหล่นลงไปสักหน่อยจะเรียกว่าผู้มีความดีมากได้อย่างไร นี่พวกเราน้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจ และอย่าลืมภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ อบรมจิตใจของเราอย่าได้ขาดอยู่บ้านก็ทำมาวัดก็ได้ทำให้มันอยู่อย่างนี้แหละ ให้ได้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ จะดีนักหนาในจิตใจของเราในผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังนะ จากนี้ก็รับพรมีใครถวายอะไรมีเชิดเอา ข้าวใหม่มาถวายนะเชิดใจทนสาธุดังๆ นะเอามาเสร็จมีอะไรมา เสร็จงานให้แล้วบอก อ่าขับรถมาเองบอก อย่าว่างนี่แหละ พาแม่นูแดงลงข้างทางเลยเลยเจ้า อืม อืม พ่อประเสริฐอายุครบ หกสิบเก้าแล้วพ่อ หกสิบเก้าปีทำบุญนะพ่อประเสริฐแม่หนูแดงทำบุญทุกบุญด้วย สองพันสองร้อย บาท แล้วก็ ครอบครัวโยมมะลิดังกลางร่วมบุญลูกนิมิตเอกถวายส่วนตัวพระอาจารย์ด้วยนะ ลูกนิมิตเอก สองพัน และถวายตัวพระอาจารย์ สองพัน ครอบครัวดังกลางรวม สี่พัน บาท โยมมะลิกับบีนานี่ก็มาประจำละทำบุญประจำแม่ชีกุตจิตา ร่วมบุญกุศลแด่ครูบาอาจารย์นะแล้วก็พ่อหลวงนะร่วมบุญนิมิตเอกมาหนึ่งร้อยบาท แม่ชีกุตจิตายังร่วมบุญนิมิตลูกที่แปดทิศอุดรอีกด้วยเจ็ดสิบบาท ครอบครัวสมานเชื่อใจทนพร้อมลูกหลานร่วมบุญทุกบุญกับท่านพ่อมา มีน้ำถวายหนึ่งแพ็คข้าวหนึ่งกระสอบจตุปัจจัยห้าร้อยบาท อันนี้วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์มีบทให้พร สามสี่บทสิริทิตินะ วันเสาร์นะวันเสาร์ มันหลงไปละหลงวันละสัจจังเวอนังปานังอารามโรปาทิวาตปติ ทำไมวันเสาร์บทให้พรมันเยอะจัง ให้พรอย่างเดียวมันครึ่งชั่วโมงแล้วนั่นเนี่ย วันเสาร์ให้พรเยอะ เอาคุณมาโตขึ้นยะถาให้โยมฟังดิพระศรีลังกาเนี่ย
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโส ระโสยะถา
สัมปิติโย วิวัชชันตุสัมภะโร โควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี อายุโกภวะติวานานาสิ ริสนิจังวุน ปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง บาลัง สัจจังเวอมตาวาจาเอสธัมโมสนันตโน สาเจอาเทจะธัมเมจาอาหุสันโตปฏิติตังสาธิตังวิตังบริสัสสะเสทังธัมโมสุกินโนสุขมาวหาติ สาจังอาเวสาตุตารังราสานังปัญญาจีวิจีวิตามาหุเสทังสาดานุอาราตังธัมมังนิบานะปฏิยา โสโสสารปเตปัญจังอัปปมัตโตวิจักกโน ปาติโรปการิทุรวังอุตตาบินทเตตนังสาเจนาจิติงปะปนติดาดังมิตานากันตติยาเสเจจตุโรธัมมาสัจจสกรเมสิโน สาจังดาโมทิติจาโกสาเวเปจานะโสจติ อิงกาอัญเยปิปุตันตุปุตุสมณพรามณี ดาวิสัจจาดมาจาคากันตยาปิญโยทาวิจติติอันนังปานังวทังญาณังมาลากันตังวิเลปนัง ทังปฏิปยังดานาวตุอิเมดัสสา อันนโดบรโดโอติวัตโดโอติวันนโด ญาณโดสุขโดโอติดีปโดโอติจังกุโด มานาปดายิระปเตมนาปังอากาสดาตาระปเตปุนังกังวาราสดาตาวรรามิโอติเสตันนโตเสตมุเปติทานังอังกทายีวรทายีเสตทายีจโยนโร นิกายุยาสวะโอติยาตายาตุปปัจจติติ เอเตนะสัจวะเจนะสุวัติโอตุสัพพดา อาโรกิยันสุขันเยวากุสลัญจะอนามายังเสตมาตุเสตมาตุเสตมาตุอิดังบาลังเอตัสมิงรัตนัตยสมิงสัมปสาดนาเจตโส อารามโรปาวนาโรปาเยชนะเสตุการกาปาปัญจอุตปานัญจาดาดาบุญญังตัสติธรรมทาสีรสัมปันนาเตชนะสักกังกามิโนติดิวาตปฏิอาดิโตรติบามาติจันดิมาสันนโตกติโยตปฏิ ทายิตปฏิพรามโน อาตาสัมบามโอรตังบุตโตตปฏิเตชะสา เอเตนะสัจวะเจนะสุวัติโหตุสัมปดาภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมบบุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมบะธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต